ในงานวิจัยทั้งหมดของเราเราพบว่า ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับขี้ขาวนะฮะมีอะไรบ้าง นะฮะอันแรกทั้งสองงานวิจัยเลยเราจะพบว่า บ่อที่เป็นกับบ่อที่ไม่เป็นเนี่ย ปริมาณสารอินทรีย์ชัดเจนเหมือนที่พี่หมอประการได้อธิบายไว้นั้นถูกต้องเลยนะฮะสารอินทรีย์ บ่อที่เป็นขี้ขาวเราจะเจอสารอินทรีย์เยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ่อที่ไม่เป็นขี้ขาวพอมีสารอินทรีย์เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะถ้ามีแบคทีเรียก่อโรคเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำ นะฮะมันก็จะใช้สารอินทรีย์พวกนี้เพิ่มจำนวนขึ้นมาระหว่างที่มันเพิ่มจำนวนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใช้ออกซิเจนในน้ำไป นะฮะเพื่อให้มันเพิ่มจำนวนขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือปริมาณเชื้อแบคทีเรียถ้าเกิดเป็นเชื้อแบคทีเรียก่อโรคมันก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นปริมาณออกซิเจนละลายน้ำลดลง กุ้งอ่อนแอ นะฮะกุ้งอ่อนแอพออ่อนแอปุ๊บแบคทีเรียเยอะติดเชื้อเข้าไปใหญ่ แล้วก็จะ ที่อย่างที่ผมบอกเซลล์ตับฝ่อมากขึ้น เราถ้าถามว่าแล้วปัจจัยอื่นที่ผลทำให้เกิดอย่างนี้นะฮะมีอะไรที่สำคัญ นะผมขอเรียนอย่างนี้นะว่า อ่อนถ้าเราลองดู นะฮะตอนสักปี 2010 นะฮะตอนนั้นกุ้งเราเลี้ยงกุ้ง เดือนได้ไซส์10 18 กรัมไซส์ที่จับได้นะฮะแต่พอหลังจากปี 2010 เป็นต้นมาเราพัฒนาสายพันธุ์ กุ้งให้โตเร็วขึ้นอย่าลืมนะถ้าก่อนหน้านั้นเราเลี้ยงกุ้งขาวตั้งแต่ปี 2547 จะเห็นว่า 47 48 49 50 พวกที่เราที่เลี้ยงกุ้งขาวแล้วตอนนั้นเรา ฮึกเหิมมาก เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เลี้ยงง่าย บอกว่ามันไม่เป็นเชื้อแบคมันไม่ติดเชื้อแบคทีเรีย ไปเจอกุ้งติดเชื้อแบคทีเรียเลยนะฮะช่วงนั้นที่เราเลี้ยงพอมันเลี้ยงง่ายไม่เจอเชื้อแบคทีเรียสิ่งที่เราทำตัวเราเองคือเราเพิ่มความหนาแน่นการเลี้ยงขึ้น
ก็เราเลี้ยงง่ายเลี้ยงเก่งไงครับตอนนั้นนะ
นะฮะ ใช่ครับ
เราคิดว่าเราเลี้ยงง่ายเลี้ยงเก่งครับ
เราเพิ่มความหนาแน่นในการเลี้ยงเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วเราพัฒนาสายพันธุ์โตมาเรื่อยๆ นะฮะสายพันธุ์โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ การพัฒนาคุณภาพอาหาร มันตามไม่ทันกับการโตของกุ้งนี่คือประเด็นที่ผมพยายามสื่อและผมพูดมาตลอด นะฮะเราพัฒนาสายพันธุ์กุ้งทุกวันนี้เราเกษตรกรเชื่อ ไปทุกอย่างแล้วว่าถ้าจะเลี้ยงกุ้ง ประสบความสำเร็จต้องใช้กุ้งที่โตเร็วเพราะเลี้ยงสั้นลดความเสี่ยงซึ่งผมจะพูดเสมอว่ากุ้งโตเร็วมันต้องมีระบบการเลี้ยงโดยเฉพาะของมันซึ่งถ้าสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ย มันรับไม่ได้
ครับ
เหมือนทุกวันนี้เราเจอปัญหาคือสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้นทุกวันทุกวัน นะฮะปีนี้ของเราเรากำลังก้าวเข้าสู่ลานิญานะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งทางภาคใต้ปีนี้เราจะเจอฝนเยอะมากถ้าใครจำได้ปีก่อนนู้นหลายปีที่ก่อนที่เราเจอฝนเยอะ ปีถัดไปทั้งปีเราเลี้ยงไม่ได้เลยโดยเฉพาะกุ้งโตเร็วเพราะแร่ธาตุในน้ำมันไม่พอ นะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้มันกำลังวนมาอีกแล้วนะฮะสภาพแวดล้อมที่แปรปรวน นะฮะเพราะฉะนั้นคุณภาพอาหารผมไม่ได้บอกว่าคุณภาพอาหารที่มีเนี่ยมันไม่ดี บริษัทอาหารทุกบริษัท พี่หมูอยู่ตรงนี้
ด็อกเตอร์ไม่ต้องเกรงใจหมอปุ่นครับเต็มที่ฮะวันนี้ครับ
นะฮะ ไม่ ว่า
ครับ
พยายามทำให้ดี มากๆแล้ว
ครับ
แต่ข้อจำกัดของ อาหารก็คือ ราคา ที่ขายมันถูกจำกัดไว้แค่นี้ว่าถ้าจ่ายเกษตรกรต้องจ่ายมากกว่านี้เนี่ยเกินอันนี้เนี่ยเขาจะกล้าจ่ายไหม
ครับ
มันจ่ายมันไม่ได้เพราะฉะนั้น จะไปพึ่งว่าพอกุ้งโตเร็วแล้วจะเอาอาหารเข้ามา ให้มันเพิ่มจากอาหารเพิ่มวัตถุดิบให้ดีเลือกใช้ให้ดีเพื่อให้มัน support ไอ้กุ้งโตเร็วอย่างเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้
ครับเดี๋ยวคุณไก่จะตอบเรื่องนี้ฮะไม่เป็นไรฮะ
นะฮะมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานะฮะเราจะต้อง เดี๋ยวต้องถามพี่หมอก่อนว่าจะให้พูดรวดเดียวหรือว่า หยุดตรงไหนแล้วก็ไปต่อ
พูดรวดเดียวก่อนเดี๋ยวจะตอบตอนเสวนาจะมีวนกลับครับดร.
อันนี้พูดไปจนถึง จบเลยใช่ไหมครับ
เลยครับอีก2สไลด์ฮะให้เวลาดร.ครับ
โอเคนะฮะพอคุณภาพอาหารไม่สอดคล้องกับการเจริญเติบโตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกุ้ง แต่คุณภาพอาหารเราทำให้มันสอดคล้องกับการเจริญเติบโตของกุ้งไม่ได้ การแก้ปัญหา นะฮะการแก้ปัญหาขี้ขาว ในฟาร์มเลี้ยงถ้าจะให้ประสบความสำเร็จนะฮะผมยังมองว่าอันแรก เราต้องสร้างความหลากหลายของสายพันธุ์กุ้ง ทางเลือกเกษตรกรต้องเปลี่ยนแนวคิดว่าเลี้ยงกุ้งโตเร็ว คือลดความเสี่ยง ไม่ใช่คุณต้องเลือกว่าระบบศักยภาพในบ่อของเราเนี่ย นะฮะแล้วต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์กุ้งมา เหมาะกับ ภาพของบ่อใน การต่างๆ ถ้าจะต้องเลี้ยง ประเทศมีแต่สายพันธุ์โตเร็วและการเลี้ยงสายพันธุ์โตเร็วต้อง เชื้อเพื่อที่จะมา ผมพูดเหมือนแผ่นเสียง เชิญอาจารย์นิติไปพูดเรื่องนี้พูดมา 5-6 ปีกูก็พูดแต่อย่างเงี้ย
ด็อกเตอร์ไม่สุภาพครับ
นะครับเพราะ
พูดอย่างนี้ครับพูดแบบนี้
มันอารมณ์ขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น
ไม่ฮะเรากันเอง เป็นคนตรงไปตรง
เราไปแก้ปัญหาปลายทางสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยอีกปี2 ปี แล้วพวกเกษตรกรที่จะเลี้ยงเราเนี่ยนะฮะ พี่ผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย นะทุกวันนี้เหนื่อยมาก ต้องค่าต่างเพื่อเลี้ยงเนี่ยต้นทุน ถ้าเรามีความหลากหลายของสายพันธุ์เป็นแบบนี้ ไปเลี้ยง เกษตรกรก็ต้องยอมรับแต่คุณเลี้ยงได้ทุกบ่อแต่ไม่ใช่ทุกวันนี้เลี้ยงอยู่หย่อมเดียว
ครับ
ที่เหลือน้ำหมด ฟาร์ม
ครับ
นะฮะถ้าจะทำให้อุตสาหกรรมนี้อยู่รอดเราต้องเปลี่ยนแนวคิดนะฮะ เราต้องเลี้ยงกุ้ง ทนแข็งแรง จัดการหาอาหารที่มีคุณภาพสูงมาให้เขากิน นะฮะการเลี้ยงโดยที่ต้องกำจัดเชื้อทุกอย่างเพื่อเลี้ยง เป็นไปไม่ได้ต้นทุนเราแข่งขันไม่ได้ ทุกวันนี้นะฮะที่ปีนี้เป็นหนักกว่าทุกปีเพราะอะไรพอราคากุ้งวันนี้100 ตัว110 บาท
ครับ
เอาง่ายๆถามว่าต้องไปถ่ายน้ำเหมือนเดิมฆ่าเชื้อเท่าเดิม ทำได้ไหมทำไม่ได้พอทำไม่ได้เราก็ต้องลดลงมาว่าจะต้องถ่ายน้ำทุกวันถ่ายน้ำอาทิตย์ละหนพอถ่ายน้ำอาทิตย์ละหนสารอินทรีย์เยอะปีนี้ เยอะด้วยขี้ขาวปีนี้ถึงมากกว่าปีที่แล้ว มันค้ำอยู่เราทำแบบเดิมไม่ได้เราก็ต้องลดลงมาถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้นะฮะ อยู่ไม่ได้เกษตรกร
ครับ
เพราะประเทศอื่นๆคู่แข่งของเราต้นทุนเขายังต่ำ
ครับ
เพราะฉะนั้น บอกว่าเมนหลักถ้าจะแก้ปัญหาขี้ขาวในฟาร์มต้องเพิ่มความหลากหลายสายพันธุ์นะฮะเลือกให้เกษตรกรสามารถเลือกได้ศักยภาพฟาร์มเป็นแบบนี้ใช้กุ้งแบบนี้นะฮะใครที่ศักยภาพฟาร์มที่ดีมาก ระบบอนุบาลอย่างดีคุณสามารถเลี้ยงกุ้งโตได้ นะต้องเลือกนะแล้วเกษตร ปัญหาสำคัญถามว่า เห็นว่าเอ๊ะทำไมเราเกิดขี้ขาวเร็ว ว่า10 วันก็มีนะฮะทำไมเริ่มเป็นขี้ขาวแล้วนะผมก็เรียนนะฮะว่าถ้าเราดูนะฮะ การเจริญเติบโตของกุ้งนะครับกุ้งจะเจริญเติบโตดีมากช่วงที่ปล่อยลงเลี้ยงจนถึงประมาณ45 วันช่วงนี้การเจริญเติบโตสูงมากนะฮะแล้วเราก็จะพบว่ากุ้งที่โตเร็วเนี่ย นะฮะข้อจำกัดของเขาอย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ถ้าเขาโตเร็วเขาใช้พลังงานเยอะ นะฮะเขาต้องได้อาหารที่มีคุณภาพดีใช้พลังงานเยอะในการที่จะ เจริญเติบโตแต่ถ้าเมื่อไหร่อากาศแปรปรวน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หยุดกินอาหารพอหยุดกินอาหารนะฮะเขาก็จะเริ่มอ่อนแอถ้าพออ่อนแอปุ๊บในบ่อมีเชื้ออะไร ก็จะมาติดเชื้อละเพราะฉะนั้นพอเริ่มเป็น ATM ปุ๊บนะฮะหลังจากนั้น ถ้าในบ่อเกิดมีเชื้อโรคต่างๆเพิ่มขึ้นมากุ้งก็จะติดเชื้อนะแต่ในกรณีที่ถ้ากุ้งได้รับอาหารที่มีคุณภาพสูงกุ้งโตเร็วได้รับอาหารดีด้วยนะฮะกุ้ง กินอาหารเข้าไปอาหารคุณภาพดีพอกินเข้าไปย่อยดูดซึมไปง่ายนะฮะในตับก็จะมีอาหารสำรองพวกเม็ดไขมันเหลือพออากาศแปรปรวนนะฮะกุ้งต้องปรับสมดุลในร่างกายอย่างที่พี่หมอประการบอก ถ้าเมื่อไหร่ฝนตกนะฮะ pH ก็เปลี่ยนนะฮะอุณหภูมิก็เปลี่ยนกุ้งเป็นสัตว์เลือดเย็นมันหยุดกินอาหารแต่ว่ามันต้องใช้พลังงานเพื่อรักษาสมดุลในร่างกายของมันมันก็เอาพลังงานจากที่มันสะสมไว้ในตับนั่นแหละมาใช้แต่ถ้าคุณภาพอาหารไม่ดีพลังงานนั้นน้อยสิ่งที่เราจะเจอเลยก็คืออาการ ATM เซลล์ตับฝ่อลอกหลุดมากขึ้น
ครับ
นะฮะพอมากขึ้น การจัดการอาหารการจัดการอะไรถ้าเอาของเสียในบ่อออกไม่ทันปริมาณ สิ่งที่ตามมาก็คือกุ้งติดเชื้อแล้วก็จะเป็นขี้ขาวมากขึ้น มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นในภาพรวมของผมตอน รอบนี้ก็ขอเรียนว่าถ้าจะป้องกันอาการขี้ขาวนะฮะหลัก ต้องมีความหลากหลายของสายพันธุ์กุ้งให้เลือกนะฮะต้อง บริษัทใหญ่ นะฮะว่าสามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ที่มันมีความหลากหลายมากกว่านี้มาช่วยได้ไหมนะอาหาร ควรให้อาหารคุณภาพสูงโดยเฉพาะ 45 วันแรกหรือ 60 วันแรกที่กุ้งโตเร็วต้องได้รับอาหารที่มีคุณภาพดีนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะฮะกุ้ง เจริญเติบโตดีแล้วระบบภูมิคุ้มกันดีแล้วนะฮะอาจจะลดโปรตีนลงนะฮะได้นะฮะการจัดการอาหารกุ้งนะฮะและระบบกำจัดของเสียก็เพื่อเป็นการจัดการปลายทางนะว่าควบคุมไม่ให้เชื้อแบคทีเรียก่อโรคมันเพิ่มจำนวนขึ้นมานะฮะปริมาณออกซิเจนในน้ำนะฮะก็สำคัญนะฮะเพราะต้องมีให้เพียงพอตลอดเวลาเพราะในงานวิจัยของเราเราว่าเราเคย challenge ว่าทำยังไงพอเราแยก แบคทีเรียออกมานะฮะเราก็พยายาม challenge กลับ เข้าไปในกุ้งเพื่อให้เกิดอาการขี้ขาวในห้องปฏิบัติการนะฮะเราพบว่าถ้าเราไม่ stress กุ้งก่อนยังไงก็ไม่ขี้ขาว นะฮะ
ครับ
พอของเราอาจารย์ชลอแนะนำว่า ตอนนั้นพอเราไปเก็บข้อมูลในฟาร์มเราพบว่า ถ้าเมื่อไหร่สารอินทรีย์เยอะออกซิเจนต่ำเรามักจะเจอขี้ขาวนะอาจารย์ชลอก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นลอง ลด stress มันเพิ่ม stress โดยการลดออกซิเจนนะฮะเราก็ปรับออกซิเจนที่ห้องแลบให้เหลือประมาณ 2 ppm นะฮะสัก 3-5 วันจากนั้นเราก็เอาแบคทีเรียนะกลุ่มแบคทีเรียที่แยกมาจากกุ้งขี้ขาวนะครับเหมือนที่อาจารย์ หมอประการบอกเลยเหมือนที่อาจารย์กัลยาพูดนะฮะว่าถ้าเป็นแบคทีเรียนะฮะที่แยกออกมาจากกุ้งที่ป่วย challenge เข้าไปปุ๊บนะฮะเราจะพบว่าพอหลังจาก stress แล้วกุ้งได้รับเชื้อกลุ่มอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะแสดงอาการขี้ขาวในห้องปฏิบัติการได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าต้องพยายามเพิ่มปริมาณออกซิเจนละลายน้ำให้เพียงพอตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาขี้ขาวต้องทำควบคู่ไปอย่างเงี้ยนะถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องสายพันธุ์ได้เนี่ย นะฮะเราก็ต้องยอมรับว่า ถ้ามีแต่ หมดเนี่ย ขี้ขาวก็จะอยู่กับเราเนี่ย ต่อเนื่องไม่ไปไหนเพราะว่าการจะใช้วิธีฆ่าเชื้อทุกอย่างเนี่ยต้นทุนสูงเราทำไม่ไหว นะครับผมขอฝากไว้แค่นี้ครับรอบแรกขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณ part แรกนะครับของดรนิติครับปรบมือให้ดรครับ ดร.ไม่อ่านหน้าสุดท้ายล่ะ เลี้ยงทีละน้อย ปล่อยพอดีมีระบบ ป้องกันให้ที่ระหว่างการเลี้ยงต้องไม่มียาหรือสารต้องห้ามผมฝากอีกประโยคนะครับ ใช้อาหารที่ดีมีคุณภาพด้วยก็เดี๋ยวฝากไปพวกที่ทำอาหารด้วยนะครับว่าทำอาหารที่ดีมีคุณภาพให้กับเกษตรกรด้วยจริงๆมันด้วยกันก็หมอปุ่นก็รับในส่วนของผมด้วยนะครับขอบคุณดร.มากตรงจุดตรงประเด็นครับครับ